วน วิชา ที่ครู นั้นให้สิทธิ์ ไม่เคยจะติด จะค้าง
รับรางวัลก่อน
เราได้ครู เป็นผู้สร้าง ครูให้ทุกอย่าง ครบถ้วน วิชาที่ให้ ได้ ปรากฏ ครูให้ เราหมดเนื้อ ทั้งมวล
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรในใจไหมเนี่ย
ได้เกิดมาเป็นเจ้าไพร มีขุนพิชัย อุ้มชู เขาเป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งครู คอยเลี้ยงดู ครบถ้วน วิชาที่ให้ ถ่ายทอด เราอยาก เป็นยอดขุนพล แต่ ชีวิต ของคน มันก็ไม่พ้น พันผวนแต่ก็ เป็นลูกในสาย ที่เกิดจากสาย ชนวน
ใครก็ไม่เท่าเดี๋ยวมึงฟังครูกู
ในนามพ่อคุณพี่ชัย นั้นเป็นผู้ให้วิชา
เสียงอาจจะแพ้
ออกค่ายข้าวที่ปลา
เสียงคมเครือจังเลย
เลี้ยงกันมา ทุกส่วน ทุกคนมาอยู่ ในสำนัก ต่างก็อยาก เรียนรู้ ฐานะที่ครู เป็นครู ก็ให้ความรู้ครบถ้วน ขอให้ศิษย์ ของครู จงออกไปสู่ ชีวิต จงทำความดีให้เป็นนิจ นะจงอย่าไปคิด ผันผวน จงทำความดี ให้เกินตัว อย่าทำความชั่วเกินควร
ศิษย์แสนคำมือขอคารวะท่านราชครูคุณพิชัยด้วย
ข้าพเจ้าเองชัยสิทธิ์ขอคารวะครูด้วยครับ
สวัสดีจ้ะพ่อ
หวัดดีจ้ะครู
สวัสดีครับครู
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มอบรางวัลให้กับพระเอกศรรามในค่ำคืนนี้อีก ห้าพัน บาทครับ
เมื่อคืนใครที่ขอหวยกุมารทองไว้อย่าลืมมาแก้บนนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวจุก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ถูกเหรอ ขอแล้วถูกแล้วเนี่ย
ทองหยอดทองหยอดรางวัลทางด้านซ้ายมือด้วย
ทองหยอดทางนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มอบรางวัลให้พระเอกทองหยอดนะครับ ไอคนที่ได้